สวัสดีครับเพื่อนพี่น้อง ผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้จะพามาดูไก่แจ้เชิงไก่ป่า ไก่ต่อสวยงาม ไก่สามสีของครูเกษตรพอเพียงเพียงพอนะครับ ที่เลี้ยงไว้ในสวนนะครับ เลี้ยงไว้ช่วงนี้ก็ประมาณสัก 10 ตัวนะครับ ไก่แจ้เป็นไก่ที่ชอบคุ้ยเขี่ยหากินง่ายนะครับ ชอบกินปลวก
การเลี้ยงไก่แจ้ไว้กินปลวกนะครับ
นะครับเป็นไก่ที่ ดูสวยจะเลี้ยงไว้
ไว้ดูแล
เป็นงานอดิเรกก็ได้
เพื่อความสวยงามเลี้ยงเป็นงานอดิเรกนะครับ
เลี้ยงไว้เป็นอาหารก็ได้นะครับ จะกินข้าวเปลือกกินข้าวสารกินเศษอาหาร
จะเลี้ยงเป็นอาหารก็ได้นะครับ เลี้ยงขายเป็น
ง่ายๆนะครับเป็นไก่ที่เลี้ยงง่าย
รายได้เสริม
ชอบนอนตามกิ่งไม้ไม่ต้องทำเล้าก็ได้นะครับ
เราก็ได้ เป็นไก่ที่เลี้ยงง่ายเหมือน
ไก่ที่ทนสภาพแวดล้อมได้ดี
ไก่ป่านะครับ
ไม่ต้องฉีดวัคซีนก็ได้นะครับ
จะกิน พวกแมลง
ทนทานต่อโรคนะครับ
กินได้สารพัดนะครับ
จะเป็นไก่ที่ขันเพราะ
กินข้าวสารข้าวเปลือกเศษอาหารเลี้ยงง่ายนะครับ
สีสวยงามนะครับ ลักษณะคล้ายๆไก่ป่านะครับ
เลี้ยงง่ายๆไม่ต้องดูแลเอาใจใส่มาก
ถ้าเรา ไม่ให้ลูกเยอะก็เอาไข่ไว้กินก็ได้ หรือว่าจะเอาเนื้อไว้บริโภคก็ได้นะครับ
กินอยู่อย่างง่ายๆ เลี้ยงไว้สวนไว้ปราบปลวก
ขอบคุณที่ดูคลิปนี้นะครับ
ไม่ให้ปลวกมีเยอะ ไม่ให้ปลวกขึ้นบ้านนะครับ
เพื่อเป็นการอนุรักษ์นะครับ ก็
ที่นอนก็จะเป็น
นำเสนอคลิปนี้นะครับขอบคุณอีกครั้งนะครับ
ต้นไม้อย่างนี้นะครับ
ขอบคุณครับ
ต้นไม้อย่างนี้ ไม่ต้องสร้างเล้าก็ได้ จะขึ้นนอนตามกิ่งไม้ เวลาค่ำมานะครับ เป็นไก่ที่ทนสภาพต่อสิ่งแวดล้อมได้ดีนะครับ ไม่ต้องเลี้ยงเยอะก็ได้นะครับ เลี้ยงเป็นเพื่อน บ้านสวน นะครับ เป็นบ้านสวน มันจะเป็นสัตว์ที่เลี้ยงง่ายกว่าไก่บ้าน ไม่ค่อยมีโรคนะครับ เป็นไก่ที่แข็งแรง ทนทานต่อโรคนะครับ ขันเพราะนะครับ สีสวยงาม ขันเพราะ นะครับ คล้ายไก่ป่า นะครับ ต้องเลี้ยงมากก็ได้ เลี้ยงเป็นเพื่อน ไปดูเล่นก็ได้ แล้วแต่ ความชอบของแต่ละคนนะครับ แล้วแต่ความชอบของแต่ละคน เป็นไก่ที่มีสีสันสวยงามนะครับ เพื่อนๆ พี่น้องครับ ลองเลี้ยงดูเล่นเป็นงานอดิเรกก็ได้นะครับ เลี้ยงไว้ดูเล่นก็ได้ เลี้ยงไว้กินเนื้อก็ได้ เลี้ยงไว้ขายก็ได้นะครับ เลี้ยงไว้กินปลวก ป่าปลวกในสวนเราก็ได้นะครับ มันจะอยู่อย่างง่ายๆ นะครับ เหมือนไก่ป่า ไม่ต้องให้เลี้ยงลูกเยอะก็ได้ จะเลี้ยงลูกง่ายนะครับ เอาไข่ไว้กินก็ได้นะครับ วันๆ ก็มาให้ข้าวมื้อเดียวก็ได้ ถ้าไม่ว่างก็เว้นวันก็ยังได้อยู่นะครับ วันนี้มาให้เศษอาหารบ้าง เศษอาหารบ้างก็ได้ มันจะกินหมดนะครับ กินไม่เลือกครับ